สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่รายการอยู่ช่อง mrfuseop นี่เราจะมาสุ่มตั๋วใช้ตั๋วนะครับ ตามจำนวนผู้ติดตาม เก้าสิบสอง คนนะครับ ก็ เก้าสิบ ใบนะครับ ก็นับเฉพาะตอนนี้นะครับ ก็ เก้าสิบสอง คนนะครับ โอเคครับ ไม่ช้าไปสุ่มเลยดีกว่า ก็เราจะไม่สุ่มตัวนะ เราจะสุ่มตัวนี้กันนะครับ ไปเลย ปึ๊บ ทีมนักเวทหลอมๆไปครับ โอเคครับ สิบแปดรอบนะ โอเคครับ รอบที่สองไปเลยครับ รอบสามครับ เอ่อ เอ่อ อืม อืม โอ้โอโอเค รอบที่สี่ครับ อ่ะ มีแล้วดิ เราจะหาเฉพาะโคนี่นะครับ นี่โคนี่ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ บาแสงก็ไม่ค่อยอยากได้นะครับ เพราะมีบาไฟอยู่แล้ว ออกมาก็ดีครับ นี่ก็เห็นได้นะครับ นี่ครับ มีการพายุอยู่ โคตรเท่พี่ นี่ครับ รอบที่ห้าครับ เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรอ๋อ ตัวฮาโลวีนครับ ดีไหม ผมไม่ดีแหละ ฮัลโหลครับเน็ต ฮัลโหลครับ อ๋อ เน็ต เน็ต อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค รอบที่หกเลยครับ อืม รอบแชมเปี้ยนครับ รอบที่เจ็ดครับ โอเคครับ ตัวบินครับ รอบที่แปดครับ แชมเปญครับ รอบที่เก้าครับผม แมวกวัก รอบที่สิบเลยครับ บี อาร์ ครับ สิบเอ็ดครับผม อลิสขาล็อก สิบสองครับ สิบสามครับผม สิบสี่ครับ สิบห้านะครับ โอเคครับเหลือสามรอบนะ นี่ครับไปเลยครับ รอบที่สิบหกนะครับผม เอาคือโคดี้ ขอบคุณครับ แคปตัส แคปตัส ตัส ฮึบ ดาวนักโตขึ้นขอบคุณครับ นี่รอบรอบสุดท้ายนะครับผม โคนี้ออกตัวสุดท้ายหรือเปล่าฟุกอะไรเงี้ย เบอร์รี่ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเอาแป๊บนึงผมขอดู skill ตัวบินก่อนนะ อืม ใช้ไอ้นี้ดีละ ใช้ตัวบินเอ่อ หนอนเขียว จำชื่อไม่ได้ครับขอโทษ ก็นี่นะครับสิบแปดตัว ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแค่สุ่มเฉยๆ นะครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าได้ได้นะครับเพราะว่า เราได้เปล่านักมายากลมานะครับ ก็เจ๋งแจ๋วเลยนะครับ เจ๋งแจ๋วมากเลย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับก็ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ อยากทำอะไรก็ทำก่อนนะครับก่อนขึ้นปีใหม่นะครับ นะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับสำหรับปีนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันปีหน้าครับผมสวัสดีครับ